พร้อมยัง แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ พวกเราวงHeeze จากโรงเรียนสารวิทยา ในวันนี้เรามากับบทเพลง นาคสั่งยาพิษค่ะ โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันชังพี่นาคอสั่งก่อนบวชใจถึงคราวแล้วน้องต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่อกายปฏิบัติแบบองค์ เอิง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  ปฏิบัติแบบองค์พระทรงไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนมพี่เป็นชาวไทยมันในธรรมะพอบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมพอออกพรรษาแก้วตาของผมคงไม่รวมพิรมคงยอมรักกันอันปวดหัวใจเออ เออาก็ว่ารักเออาก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยทำให้รู้ไม่เคยทำให้เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดสิ่งก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าว่ามีใคร เขาทุกข์ทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหนโอ้ทุกวันกลัวชายจะหักตัดกลอนว่ากลิ่นรักจะร้อนขาดสัมพันธ์กลัวรักจะล้มเมื่อลมชายผ่านลวงโลแหลกลาน ด้วยคำลวงแม่สุยก็เศร้าไว้อยู่เย้าขยิกพูดหยอกแก้มหยิกเด็ดยอกแย่งยวงเมื่อรักคนใหม่เขาเข้ามาจอดเป็นรักก่อนน้ำตาลังลวงว่าเจ้าดอกเออ โอ้ว่าเจ้าดอกเอ้ยเออาก็ว่ารักเออาก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยทำให้รู้ไม่เคยทำให้เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดสิ่งก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าว่ามีใคร เขาทุกข์ทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน มือเบสเพลง Come on! มือกลองน้องเล็กสุด จูเนียร์ คนสวยประจำวง คีย์บอร์ดแพ้ได้ กีตาร์อาจารย์น้องนาย และนักร้องอินพรเองค่ะ จังแววมังแต่ว่าจะพี่เผาเนา ว่าไม่ลืมไม่ลืมน้องเลยเอาวันละกักเอาวันละแฟนเอาวันละกักพอโตเดินนั้นเดินว่ารักเออเออก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็น เลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดนี่ก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนตรงไหน เธอจะรู้บ้างหรือเปล่าว่ามีใคร เข้าทุกคน พิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน ไม่ว่าคิดยิ้ม รับสักนิดเดียวรักก็เจอได้มาถึงพี่จากไกลแต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงกายน้องส่งรักถึงเมืองนำวาจาไม่ลืมสัญญาที่ว่ากันไว้ว่ารักพี่เรารักพี่ในใจยังจำได้ไหมเออ ว่าเจ้าว่ามา
และนี่ก็คือ Heeze
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาหนุ่มสาว Heeze เชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ มารับฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการนะฮะทุกท่านครับต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการให้กำลังใจนะครับเหล่าบรรดาผู้เข้าประกวดได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการมีอารมณ์ร่วม เมื่อสักครู่นี้แม่เห็นหัวโยกหัวส่ายปลื้มปริ่มแทน ไอ้ฝั่งเนี้ยไม่ห่วงนะครับ โยกตามกันได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้โยกกันมันด้วย ฝั่งนู้นอะมารอบริจาคโลหิตเหรอฮะ นั่งนิ่งเลย ฝั่งนู้นโยกได้นะฮะ ไม่ต้องเครียดนะฮะ วง Heeze ขา หนูเป็นใครมาจากไหนลูก
พวกหนูมาจากโรงเรียนสารวิทยาเขตจตุจักรค่ะ ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
จ้า หนุ่มสาวทั้งห้านี่รวมตัวกันมานานไหมฮะ
ประมาณ สาม เดือนได้ค่ะ
ประมาณสามเดือนนะ
ใช่
มาฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการของเรากันหน่อยดีกว่าฮะ พี่บอลฮะเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับ Heeze ครับ
สามเดือนเองอะครับ
ครับผม
เยี่ยมเลยอะ สนุกครับ เออแล้วก็ ชอบน้องมือเบสมากเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่อาบน้ำมาแน่นอนเนี่ยเหนียวเชียว
รู้ อ๋อหมายถึงว่าเล่นเหนียว
ตัวเหนียว แล้วก็แบบอ่าเป็นช่วงโชว์ต่างๆ ที่เป็น unison เนาะเออเพลงนี้ unison หลายจุดเลยนะพี่เห็นแล้วก็มีท่อนที่พยายามโชว์ performance ให้ให้เห็นว่าเออภาพรวมของวงเนี่ยโอเค นะครับ ก็ ถือว่าเท่ดี มันได้ไอเดียครีเอทีฟอันเนี้ยชอบมากทุกคนเลยนะครับ ส่วนเรื่องที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ มือกีตาร์ ไอเดียดี perform พยายามที่สุดแล้วพี่เห็นแต่ความพยายามของเรานะครับ แต่อยากให้ปรับเรื่องของเสียงกีตาร์ให้ unison ได้คมกับเพื่อนๆ ได้มากกว่านี้ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดี
อืม
ดีอยู่แล้วแต่อยากให้ดีมากกว่านี้อีก
ครับ อื
นะครับ
ม
ก็ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณพี่บอลฮะ พี่โอ๊คครับ คุณคิดว่าโชว์เมื่อสักครู่นี้ คุณถูกใจหรือว่าชอบส่วนงานไหนมากที่สุด
มือชอบมือเบสครับ
ชอบมือเบส
เหมือนที่พี่บอลพูดเลยครับเหนียว
นั่นคืออธิบายหน่อยขยายความหน่อย
เอ่อค่อนข้าง เกาะไปกับกลองแล้วก็เข้าใจ rhythm ของเพลงนี้เป็นอย่างดีครับ
อื
ใช่ครับอันนั้นคือเหนียวครับ
ม ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ ต้องชื่นชมมือเบสครับ แล้วก็มือคีย์บอร์ดพยายามที่จะ
อืม
perform ออกมาข้างนอกกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เออเออเออ
มันทำให้โชว์ดูมีสีสันมี
เออเออ ใช
color ขึ้นครับ
่ใช่ใช่อืม
แล้วก็ขออนุญาตเสริมจากพี่บอลนิดนึงครับ เรื่อง unison คือ
ครับ
จริง ๆ แล้ว unison นะครับ เก็บมาค่อนข้างดีครับ แต่มันจะมีหางเสียงบางอย่างที่ไม่ได้สั้นเท่าเพื่อนคนอื่นเขาครับมือกีตาร์เลยทำให้บางทีหางเสียงมันยาวเลยทำให้ดูเหมือน
อืม
unison ค่อนข้างบานออกไป หรือว่าโน้ตไม่ clearly ครับ ใช่ครับ แต่ทุกคนเก่งมากครับ แล้วก็ชื่นชมนักร้องครับ performance ดีมากครับ ขอบคุณมากครับ เก่งมากครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบพระคุณครูโอ๊กนะฮะ พี่เดียวครับ คุณคิดว่าวงนี้น่าจะมีจุดไหนถ้าเกิด map เพิ่มหรือว่าพัฒนาอีกนิดนึงจะสมบูรณ์แบบมากเลย คุณคิดว่าจุดนั้นคืออะไร
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวขอขอชมก่อน
ครับ เอาเลย
เขียนไว้เยอะเชียว
อือฮึ
เอ่อต้องชมชมทั้งวงเลยนะครับ เล่นเล่น เล่นออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ control ทุกคน control ตัวเองได้ดีมาก ๆนะครับ แม้กระทั่งเวลาแบบตัวเองเคลื่อน move อะไรก็ตามนะครับ แล้วก็นักร้องขอชมนักร้องที่สามารถสวิตช์ในการอ่าร้องเป็นแบบเป็น เป็นแบบ ร้องแบบเป็นป๊อปร็อกธรรมดา แล้วก็ออกไปเป็นแบบเป็นเอื้อนเป็นแบบเอ่อเพลงไทยได้ ถือว่าได้ทำได้ดีเลยนะครับ ก็แล้วก็ โชว์ทำโชว์ได้น่าสนใจมากๆ มากๆ ขอชมเลยโชว์ก็ตื่นตาตื่นใจดีครับ แล้วก็ขอชมมือกลองกับมือเบสนะครับ คุณ คุณคุณ stable มาก คุณไม่หนีออก ออกไปไหน groove คุณอยู่ใน groove ที่ดี